ถ้ามึงแพ้กูอ่ะอีเด็กเนี่ยของกู
นายก็แค่เอาตัวนี้ไปซ่อนไว้ที่รถของโจอี้
แกจะทำงานอะไรก็เรื่องของแกนะ แต่อย่าให้เดือดร้อนมาถึงฉันก็แล้วกัน
มึงจะสั่นทำไมเนี่ย
ตื่นเต้นนะดิมึงอะ
ที่นี่แม่งเหมาะเป็น safe house ของพวกเราเลยนะเว้ย
ฮะ จะขัดขืนทำไมจ๊ะ
กูอยากทำงานกับพวกมึงว่ะ
ได้
ใครเป็นสายตำรวจวะ ตายเลยมึง